สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch ครั้งที่แล้วครับผมได้ preview นะครับนาฬิการุ่น จี บี เอ แปดร้อย ยู ซี ไปนะครับ ปรากฏว่าตอนที่ผมสั่งนาฬิกานะ ผมก็สั่งมาอีก สามเรือนเลยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่านะครับนาฬิการุ่นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นาฬิการุ่นดังกล่าวนะครับมีชื่อรุ่นว่านะครับ Casio G-Shock Step Tracker GBD แปดร้อย นะนะครับ มันออกมาในวาระเดียวกันนะครับกับ จี บี เอ แปดร้อย นะครับ ออกมาในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เองนะครับ และที่ต้องสั่งมาให้เพื่อนๆได้ชมเพราะอะไรรู้ไหม มันทำออกมาสวยมาก คือ คือผมบอกเลยนะครับว่าผมแทบจะแบบ ผมอยากจะ อยากจะซื้อนะ อยากจะใส่นาฬิกาวันละเรือนน่ะ จนครบห้าสีห้าวันน่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นเลย เพราะมันออกแบบมาได้อย่างสวยงามแล้วสีมันสวยมากๆ ไม่รู้จะพูดยังไง เอางี้ดีกว่าเพื่อนๆ ไปชมความสวยงามกับตัวจริงของมันดีกว่านะครับ ว่ามันสวยงามมากแค่ไหน และนี่ครับเพื่อนๆครับ นี่คือตัวจริงของมันนะครับ ทั้งสามสีสามเรือนเลยนะครับ ผมได้สั่งจากประเทศญี่ปุ่นนะ มาให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามนะครับ ตอนแรกนะต้องบอกงี้นะครับว่าตอนที่ผมสั่งเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ เราจะสั่งสีเดียวมาดีไหม แล้วก็พรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดู แต่พบว่านะครับ พอผมนั่งดูนะ แต่ละรูปนะ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องสั่งหมดอะ ไหนๆก็สั่งมาแล้ว ก็สั่งมาให้หมดเลยนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของทุกๆสีกันนะครับ อย่างที่บอกครับว่านาฬิการุ่นนี้นะครับ เป็น sport watch เป็นแบบ Step Tracker คือมันสามารถนับก้าวเดินได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีใหม่ของ Casio เลยอะ จะเป็นแบบใหม่ล่าสุดของ Casio เลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวๆ ผมไม่อยากพูดเรื่องนั้นละ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงาม เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆนะครับ ขอเริ่มจากเรือน เรือนทางซ้ายแล้วกันนะครับ คือมันทำออกมาดีมาก สวยมาก อ่า นี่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  คือเริ่มจากสีนี้เลย คือผมเนี่ยนะครับ ไอ จี บี เอ แปดร้อย เนี่ยผมใส่สีเทาอยู่ แล้ว จี บี ดี แปดร้อย ตอนนี้นะครับ มันทำสีเทาออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่คือสีเทาของรุ่น จี บี ดี แปดร้อย นะครับ ให้ดูรหัสรุ่นดีกว่านะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันจะรหัสรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีรหัสรุ่นว่า จี บี ดี แปดร้อย ยู ซี แปด ดี อาร์ นะครับ นี่ ยู ซี นะครับ นี่คือมันมาในซีรีส์ของ Utility Color ครับ คืออย่างที่บอกครับว่าเป็น Utility นี่คือหมายถึงประโยชน์นะครับ นาฬิกาตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้สำหรับชุดทุกทุกชุด ทุกๆแฟชั่นเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดออกกำลังกายนะครับ ชุดไพรเวทนะครับ ชุดทำงานนะครับ และนี่ขีดแปดก็คือสีเทา คือนาฬิกา G-Shock จี บี เอ แปดร้อย ที่ผมใส่เนี่ยคือสีเทาเหมือนกันนะครับ แต่พอเห็นตัวเนี้ยผมรู้สึกเลยผมชอบ ผมว่ามันสวยนะครับ นี่สวยมากนะครับ สีเทา คือมันไม่ใช่ดำหมดอะแต่มันเป็นดำแบบดำแล้วเห็นเห็นแสงนะครับ เห็นสีนะครับ ดำที่ไม่ใช่ดำ ผมว่ามันดูเท่นะครับ ดูไม่เหมือนใครดีนะครับ นี่สวยมาก สวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ขอกดไฟดูก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆ จะได้ดูไฟทั้งสามเรือนด้วยว่ามันเป็นยังไง สวยมากแค่ไหนนะครับ กดไฟดูก่อนดีกว่านะครับ นี่โอ้โหเท่ว่ะ สวยมากสวยมาก นะตัวตัวเรือนสีเทานะพอเปิดไฟนะที่เป็นสีฟ้านะเป็นไฟแบบ Super แอล อี ดี นะโอ้โหโคตรสวยเลยอะ โอ้โหสวยมากสวยมากจริงๆเลยนะครับ หน้าจอก็เป็นแบบสามบรรทัดด้วยมันยิ่งทำให้เราอ่านค่าต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับผมเป็นคนใส่แว่นผมถอดแว่นผมยังอ่านมันเห็นเลยนะครับเอาล่ะมาดูอีกสีหนึ่งนะครับนี่นะครับ สีเขียวสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวสีเขียวขี้ม้านะครับ มันดู มันดูแบบรู้สึกให้ความรู้สึกที่เป็นแบบเอ่อทรหดอดทนนะครับเป็นเหมือนทหารสีทหารอ้อ คืออย่างนี้ฮะไอ้เจ้าเอ่อต้องบอกว่านาฬิกาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เป็นแบบ คอลเลกชันที่เป็น ยู ซี เนี่ยนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีสีกองทัพนะครับมันจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษเลยว่า military color นะครับนี่นะครับและนี่คือสีเขียวนะครับสวยมากๆเลยนี่ นะครับ สำหรับพี่ๆที่เป็นทหารนะผมว่านาฬิกาเรือนนี้เข้ากับชุดพี่มากๆเลยอ่ะผมมันสวยนะครับ โอ้กระสายก็เป็นสีดำมันยิ่งตัดกันอีกโอ้โหมันดูเท่ดูเข้มมากๆนะครับ นี่สวยสวยสวยแล้วที่ผมชอบในทุกตัวทุกๆเรือนของเจ้าเอ่อ GBD แปดร้อย ยู ซี ที่ผมชอบทุกๆเรือนนะอยู่ตรงนี้เลยนะครับไอ้ตรงวงตรงเนี้ย ผมว่าไอ้เจ้าวงตรงเนี้ยมันออกแบบมาดีอ่ะมันทำให้เป็นดูแบบ เป็นสีแบบเมทัลลิกนะครับดูเท่มากเลยผมชอบผมชอบชอบมากๆนะครับเอาล่ะมาดูสีไฟตัวนี้กันดีกว่าว่าตัวนี้มันสีไฟสวยงามมากแค่ไหนนะครับ นี่โอ้โห อ่านหน้าจอได้ชัดเจนมากชัดเจนมากๆนะครับไฟมันสว่างมากเลยนะครับนี่ผมว่าแค่ไฟตรงนี้นะหลายๆคนตัดสินใจซื้อเลยผมกล้าพูดอย่างนั้นเลยนะครับสีสุดท้ายสีสุดท้ายนี่เป็นอะไรที่ผมอยากจะ present มากเพราะว่าผมอะ ตอนที่เลือกนาฬิกามาเนี่ยผม สามเรือนเนี่ยผมเลือกสีนี้ก่อนเป็นสีแรกนะครับผมว่ามันสวยมัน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 สวยงามมากๆนะครับนี่ เป็นสีแบบสีเทาเอ่อออกน้ำตาลนะครับสีออกน้ำตาลนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเอ่ออีกรุ่นหนึ่งมันจะเรียกสีว่าสี light stone นะครับนี่ นะครับ มันยิ่งทำให้นาฬิกาตัวนี้มันดู ดูทรหดอดทนทนทานมากขึ้นนะครับ นี่ เป็นสีที่ไม่เหมือนใครและเรื่องแปลกคืออะไรรู้ไหมคือนาฬิกา G-Shock ที่เป็นรุ่นพวกรุ่นถุงสูงอย่างเอ่อ จี เก้าพันสาม จี เก้าพันสี่ พอเป็นสีแบบนี้นะ มันจะเป็นสีที่หายไปจากตลาดเป็นสีแรกอะเพราะมันทำออกมาแล้วไม่เหมือนใครแล้วมันสวยแล้วมันในความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับผลิตออกมาน้อยอะผมกล้าพูดอย่างนั้นนะผลิตออกมาน้อยอะไรแบบนี้เลยอะแล้วราคามันจะสูงกว่าตัวอื่นอ่าผมรู้สึกงั้นเลยนะแล้วตัวนี้ไอตัวตัวนี้อ้อลืมให้ดูรหัส ตัวนี้นะครับจะมีรหัสรุ่นว่านะครับ GBD แปดร้อย ยู ซี ห้า นะครับนี่นะครับนี่คือรหัสของเขานะครับนี่สิ่งที่น่าสนใจเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆชอบเหมือนผมไหมไอ้ตรงสีทองเนี่ย ผมว่ามันมันทำออกมาแล้วแบบ มันเข้ากับสีของ body ของมันเลยอะ มันทำให้นาฬิกาตัวนี้ยิ่งสวยงามมากขึ้น คือผมถูกใจตัวนี้จริงๆผมว่ามันมันสวยมันสวยมากครับไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่มันสวยมากจริงๆนะครับเอาล่ะ ขอใช้ตัวนี้เป็นตัวแทนแล้วกัน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูความสวยงามโดยรอบของนาฬิการุ่น GBD แปดร้อย นะครับ เจ้า GBD แปดร้อย นี่ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะมีฟังก์ชันในการทำงานนะครับ เหมือนรุ่น จี บี เอ แปดร้อย ความแตกต่างความแตกต่างเดียวของมันคือนะครับ หน้าจอครับ อย่าง จี บี เอ แปดร้อย เนี่ยนะครับ มันจะใช้หน้าจอที่เป็นเข็มแล้วก็ดิจิตอล แต่ GBD แปดร้อย เนี่ยหน้าจอนะครับจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ มี สาม บรรทัดทำให้เราสามารถอ่านค่าต่างๆได้อย่างชัดเจน และอย่างที่เปิดไฟให้ดูครับ คือรุ่นพวกนี้มันจะมีไฟแบบ Super แอล อี ดี ที่มันสว่างทั้งหน้าจอสีฟ้า มันทำให้นาฬิการุ่นนี้ยิ่งสวยมากขึ้นไปอีก เปิดไฟให้ดูอีกรอบครับ นี่ สวยมากนะครับ และตัวนี้ก็ยังเป็น sport watch ที่ยังคุณคุณสมบัติในเรื่องของนะครับ ในเรื่องของสายด้านหลังนี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ back wing ด้านหลังนะครับ ตัว back wing ที่ช่วยเราสามารถใส่แล้วใส่นาฬิกาแล้วรู้สึกกระชับไม่หลุดลื่นง่ายนะครับ หรือสายที่เป็นโพลียูรีเทนแบบนิ่มนะครับทำให้เราใส่แล้วเนี่ยเวลาใส่ออกกำลังกายนานๆนะครับ ไม่รู้สึกอึดอัดนะนะครับนี่นะครับ สายเองก็จะมีการออกแบบกลัดสายแบบใหม่นะครับทำให้ใส่แล้วรู้สึกกระชับมากขึ้นนะครับ เห็นสายไหมผมบิดอย่างนี้นะมันยังนิ่มอยู่เลยนะครับ แต่ความนิ่มของมันเนี่ยนะครับมันก็มีความทนทานเหมือนกันนะครับ และสิ่งที่ผมชอบอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมใส่รุ่น จี บี เอ แปดร้อย มาเกือบปีแล้วนะครับ เชื่อไหมใส่แล้วไม่ค่อยมีกลิ่นนะผมว่ามันเจ๋งนะครับ คือผมเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลรักษาแบบ ร่างกายไม่คือเหมือนกับซื้อนาฬิกามาเพื่อใช้อะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องไปดูแลรักษากลิ่นนะผมว่าเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเลย แต่ถ้านาฬิกา Casio อย่างตัวเนี้ยอย่างพวก sport watch แบบเนี้ยมันเอ่อมีสารระงับกลิ่นอยู่แล้วนะผมว่ามันเจ๋งนะครับใส่แล้วไม่มีกลิ่นผมว่ามันเท่มัน มัน มันมีประโยชน์จริงๆนะครับเอาล่ะมาดูคุณสมบัติเด่นของนาฬิการุ่นนี้กันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้นะครับให้อ่านจาก tag ได้เลยนะครับนี่ tag มันยาวมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ GBD แปดร้อย นะจะมีระบบ Shock Resist คือป้องกันแรงสั่นสะเทือนได้นะครับป้องกันแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะครับตัวนี้นะครับมี Bluetooth Equip นั่นก็คือตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ทำให้เราสามารถอ่านค่าต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการตั้งค่าจำนวนก้าวนะครับการเผาผลาญแคลอรี่ในแต่ละวันการตั้งเป้าหมายในจำนวนก้าวนะครับก็คือผมมันเจ๋งเลยมันใช้สำหรับในเรื่องของการออกกำลังกายนะทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นและสนุกมากขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับตัวนี้นะครับยังมีระบบ Step Tracker อย่างที่บอกครับว่านับจำนวนก้าวได้นะครับมี แอล อี ดี Light นี่ให้กดดูอีกรอบนึงนะครับ สวยมากนะครับคือไฟมันสวยจริงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนอกจากนี้นะครับคุณสมบัติพื้นฐานก็ยังมีจับเวลาตั้งปลุกนะครับและที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับยังสามารถกันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตรได้นะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเป็นถ้าเป็นนาฬิกาพวกสมาร์ทวอททั่วไปนะมันทำไม่ได้แต่ถ้าเป็น sport watch อย่าง GBD แปดร้อย ตัวนี้นะใส่ลงน้ำไปเลยครับไม่เป็นอะไรนี่เจ๋งมากนะครับตัวนี้นะครับมาดูกันดีว่าขนาดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับขนาดนะครับจะอยู่ที่นะครับเอ่อ สี่สิบแปดจุดหก มิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะ นี่ สี่สิบแปดจุดหก มิลนะครับ เป็นนาฬิกาที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ น้ำหนักตัวนี้จะมีน้ำหนักเบากว่าเจ้ารุ่น จี บี เอ แปดร้อย ตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็คือเป็นนาฬิกาที่มีน้ำหนักที่เบานะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะ สนนราคาอยู่ที่นะครับ ราวๆประมาณ สี่พันห้าร้อย จนถึง ห้าพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเข้าเมืองไทยนะ ผมคิดว่าราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทแน่นอน ผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีลดมากกว่านั้นอีกนะครับ นี่นะครับ เอาล่ะ มาดูความสวยงามกันอีกรอบนึงนะครับ ของแต่ละเรือนนะครับ อ่ะ มาดูกันอีกรอบนึงนะครับ คือไม่รู้จะบอกไงนะ ผมว่ามันออกแบบมาสวยจริงๆครับ นี่ นี่นะครับ ด้านหลัง นี่ สีเทานี่ผมเสียดายนะ ผมมี จี บี เอ แปดร้อย สีเทาแล้วว่าผม มันไม่สามารถทำให้ผมเปลี่ยนได้แล้วว่าผมว่ามันน่าเสียดายมาก แต่มันก็สวย คือมันสวยจนน่าเสียดาย ต้องบอกงั้นเลยนะฮะ ตัวผมเองเนี่ยเสียดายเลย เป็นไง เห็นไหมเพื่อนๆ สวยมากนะครับ กดไฟดูอีกรอบนึง นี่ โอ้โห เจ๋งว่ะ เจ๋ง สวยมาก เอาละ สีเขียว สีเขียว นี่ โอ้โห เป็นสีเขียวที่เท่มากๆเลยนะครับ กดไฟดูอีกรอบนึง นี่ สวยมากนะครับ ด้านหลังครับ สวยมากนะครับ และสีสุดท้ายนะครับ สีในดวงใจของผมเลย สีนี้นะครับ ผมว่าผมจะเก็บสีนี้แหละ ผมว่ามันสวยดีนะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นไง <laughs> เพื่อนๆ ถ้าถาม ถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะ เพื่อนๆชอบเรือนไหนระหว่างสามเรือนนี้นะครับ นี่ ลอง ลองตอบคอมเมนต์มาดูก็ได้นะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็จะพรีวิวไว้สั้นๆ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับนาฬิกา Casio G-Shock สีใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งออกในเดือนมีนาคมนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เดี๋ยวจะมีการพรีวิวแบบสั้นๆอย่างนี้มาอีกนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ